สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้เรามาฟังอะไรที่ชื่นใจชื่นใจกันดีกว่าค่ะ เกี่ยวกับชีวิตของหลิงปู้อีกับนางเอกของพวกเราหลังจากที่แต่งงานกันจริงๆแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นในนิยายต้นฉบับนะคะ ก็คือหลิงปู้อีเนี่ยเขาอยากใช้เวลาเยอะๆมากๆกับเฉิงเซ่าชางนะคะ หรือว่าเหนียวเหนียวของเขานั่นเอง เพราะเป็นผู้หญิงที่เขารักมากๆเลยนะคะ แล้วในชีวิตนี้ก็ไม่เหลือใครแล้วมีญาติพี่น้องอะไรก็คนเดียวแล้ว ทุกอย่างก็คืออยู่ที่เหนียวเหนียวของพวกเราหมดเลยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยแบบว่าไปอยู่แยกกันต่างหากไปมีอิสระดีกว่า เพราะถ้าอยู่ในวังก็มันมีเรื่องวุ่นวายเนาะจักรพรรดิเหวินพ่อก็เรียกบ่อยนะคะ แล้วก็ต้องทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างนี้ก็เลยไปอยู่ข้างนอกกันก็เลือกมณฑลนะคะ ก็คือถูกส่งไปอยู่ในมณฑลใหญ่ ซึ่งเป็นมณฑลที่เป็นชายแดนนั่นแหละค่ะของแคว้นนะคะ แล้วมีชนกลุ่มน้อยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ ก็มาพึ่งบุญบารมีของแคว้นพระเอก เพราะว่าของแคว้นนี้เพราะว่ามีความสงบสุขแล้วก็แม่ทัพเก่งนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าเริ่มลงหลักปักฐานนะคะ หลิงปู้อีแล้วก็นางเอกของพวกเราที่ผ่านความยากลำบากมามากมายกว่าจะได้แต่งงานกันจริงๆเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันอย่างหวานชื่น แล้วก็มีความสุขดีนะคะ ก็หลิงปู้อีก็รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเซ่าชางนั่นแหละค่ะ ก็คืออยากให้นางเป็นอิสระนะคะ ก็ไปอยู่กันไกลๆจากจักรพรรดิเหวินนะ <laughs> ออกจากเมืองหลวงไปค่ะ แล้วก็พอไปอยู่ที่นั่นนะคะ พอมาถึงแล้วเนี่ยมณฑลตรงนี้ก็ตอนแรกเลยเนี่ยคือเซ่าชางขนาดแต่งงานแล้วแต่เสน่ห์เธอแรงมากนะคะ นางเอกเราสวยมากค่ะ เธอไปเจอคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง ชื่อว่าอาซิล อาซิลเนี่ยเป็นลูกชายนะคะ จริงๆแล้วเป็นลูกชายคนเดียวของหัวหน้าเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลนี้นะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าทู่จือ ทู่จือหรือว่าทู่จีเราไม่รู้ JI นะคะทู่จีทีเนี้ยค่ะอาซิลเนี่ยด้วยความที่เขาป่วยกระเสาะกระแสะมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นตามประเพณีของชนกลุ่มน้อยก็จะให้เขาแต่งตัวเป็นหญิงนะคะ ก็เลยเพื่อนๆก็เลยนึกออกว่าทำไมเซ่าชางเนี่ยถึงไปคลุกคลีได้ เพราะตอนแรกเซ่าชางเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะ แต่จริงแล้วอาซิลนะคะเป็นผู้ชายแล้วก็อายุก็พอๆกับนางเอกนะคะ แล้วก็เลยมาหลงรักกับนางเอกแล้วต้องการจะแต่งงานกับนางเอกค่ะ ก็คิดดูแล้วกันว่าหลิงปู้อีขนาดที่ได้แต่งงานกับนางเอกแล้วก็ต้องมาแสดงความหึงอีกนะคะ แต่ว่าถึงจะหึงอย่างไรเนี่ยก็คือพออาซิลรู้แล้วว่าโอ้โห ผู้หญิงคนนี้แตะไม่ได้นะคะโอ้ยแต่แล้วตอนแรกเขาอยากแต่งงานด้วยมากเลยค่ะแต่พอมาจุดใต้ตำต่อนะคะก็หลิงปู้อีก็เลยต้องมาสนิทกับหลิงปู้อีอีกทีหนึ่งแล้วหลิงปู้อีก็เป็นคนที่นำความเจริญนะคะมาให้ทางด้านเกษตรก็คือมีนางเอกช่วยด้วยนั่นแหละก็คือผลิตเครื่องมือต่างๆแล้วก็มีผลิตพวกอาวุธอะไรมากมายนะคะมาพัฒนาให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชนกลุ่มน้อยทุกๆชนกลุ่มเลยที่นั่นน่ะมีความเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็มีความ พัฒนามากขึ้นน่ะนะคะก็เลยกลายเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยนะคะคนสนิทอีกคนหนึ่งในเรื่องของการดูแลท้องถิ่นให้มีความสงบนะคะก็คืออาซิลนี่แหละค่ะซึ่งเขาเดี๋ยวเขาต้องสืบทอดตำแหน่งนะคะหัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่ ของชนกลุ่มน้อยณที่นั้นนะคะจริงๆแล้วนะคะความรักของอาซิลนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยก็มั่นคงกับนางเอกเช่นเดียวกันนะคะแต่ไม่รู้ว่าในเวอร์ชั่นละครจะมาไหมเพราะก็มีฉากในนิยายต้นฉบับที่ซึ้งๆอ่ะ ซึ้งๆถ้าเพื่อนๆได้อ่านเรื่องราวของอาซิลนะคะเพื่อนๆก็จะน้ำตาหยดเช่นเดียวกันนี่ขนาดนางเอกเรานะแต่งงานไปแล้วนะคะเนี่ยแต่งงานไปแล้ว <laughs> ก็ยังมีคนมารักเลยนะคะเอาละค่ะเอาเป็นว่ามาที่คู่สามีภรรยาที่เป็นหลิงปู้อีกับนางเอกของพวกเราดีกว่านะคะในนิยายต้นฉบับนะคะในช่วงตอนจบเนี่ยเขาไม่ได้ระบุจำนวนลูกที่แท้ว่ามีเท่าไหร่แน่ของนางเอกและพระเอกนะคะเขาเขียนแค่ว่ามีลูกมากมายหลายคนค่ะแต่ในบทพิเศษนะคะจะพูดไว้ว่าลูกสาวนะคะทุกคนของหลิงปู้อีก็คือมี2คนลูกสาวมี2คนเนี่ยคือตระกูลหยวนของหยวนเซินจองทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็แต่งงานกับลูกชายของหยวนเซินแล้วก็มีลูกนะคะคนละ5คนก็คือ โอ้โหหยวนเซินนะคะตระกูลหยวนเซินก็คือมีลูกหลานเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ความรักที่หยวนเซินมีให้กับเฉิงเซ่าชางนะคะก็ไม่หยุดจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายจริงๆอ่ะซึ้งนะสำหรับชีวิตของหยวนเซินนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็พลาดจากนางเอกของพวกเราไปค่ะแล้วก็เรื่องราวของหยวนเซินเดี๋ยวหวานจะแยกไปอีก episode หนึ่งนะคะก็คือในช่วงท้ายของนิยายต้นฉบับเนี่ยโอ้เพื่อนๆจะต้องมีความซาบซึ้งกับความรักของหยวนเซินมากๆเลยนะคะหวานเองก็ซึ้งมากๆเลยค่ะเอาละค่ะกลับมานะคะ <laughs> หวานชอบไปเรื่อยๆเลยนะคะออกนอกเส้นค่ะมาค่ะกลับมาที่หลิงปู้อีกับนางเอกของพวกเรานะคะคือพวกเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ที่มณฑลที่เป็นชายแดนเนี่ยคือหลายปีมากๆเลยค่ะแล้วก็ลูกๆก็ซนนะคะวิ่งไปคือบ้านเนี่ยทั้งวันก็มีความมีชีวิตชีวาค่ะแต่ต่อมาพวกเขาจะต้องกลับมาที่เมืองหลวงนะคะเพราะว่าท่านจักรพรรดิเหวินนะป่วยหนักค่ะแล้วก็คิดถึงหลิงปู้อีมากๆเลยก็เลยเรียกหลิงปู้อีคือเรียกกลับมาทั้งครอบครัวเลยนะคะมาที่เมืองหลวงค่ะแล้วจากนั้นนะคะโอ้โหพอมาแล้วก็ไม่ได้ออกไปอะค่ะเพราะว่า พอกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะฮ่องเต้เหวินที่กำลังป่วยหนักที่กำลังจะสิ้นพระชนเนี่ยโอ้ยก็แบบว่าอยากให้ลูกหลานมาอยู่รวมกันอยู่ที่เมืองหลวงเถอะจะไปใช้ชีวิตที่ลำบากทำไมแถวมณฑลชายแดนอะไรอย่างนี้นะคะขอให้อยู่เมืองหลวงอ่ะหลิงปู้อีก็ด้วยแรงของท่านจักรพรรดิเหวินแล้วก็ท่านจักรพรรดิใหม่ก็คือองค์ชาย3ที่เป็นรัชทายาทเนี่ยขึ้นเป็นจักรพรรดินะคะแล้วก็คิดดูว่าคู่นี้เขาสนิทกันค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่นะคะเอาง่ายๆว่าคือ องค์ชาย3ที่ขึ้นนะคะขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ยก็ได้มอบหมายมีแต่หน้าที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยอ่ะให้กับหลิงปู้อีนะคะคือเขาก็ยังใหญ่คับประเทศอยู่แต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าฮ่องเต้เท่านั้นเองสำหรับหลิงปู้อีนะคะ จากนั้นนะคะต่อมาเนี่ยจักรพรรดิองค์ใหม่ก็สิ้นพระชนอีกค่ะก็คืออยู่มาเรื่อยๆหลายๆปีหลายๆปีแล้วนะคะคือองค์ชาย3ที่ขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ยคือสิ้นพระชนไปก่อนหลิงปู้อีเนี่ยแล้วก็คำขอของท่านจักรพรรดินะคะก็คือองค์ชาย3ที่ขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ยก็ขอให้หลิงปู้อีช่วยดูแลประคับประคองลูกชายของเขาให้ครองราชย์นะคะคือจักรพรรดิองค์ใหม่ก็เป็นแผ่นดินที่3นะคะเพราะฉะนั้นหลิงปู้อีนะคะก็อยู่ถึงแบบ3แผ่นดินเลยทีเดียวทีเนี้ยหลิงปู้อีก็ด้วยความที่รักเมียมากนะคะก็รู้สึกว่าชีวิตเขาจะทุ่มเทให้แต่ราชสำนักไม่ได้เขาก็เลยบอกกับท่าน เพื่อนเขาบอกกับองค์ชาย3ที่เป็นจักรพรรดิที่กำลังสิ้นพระชนตอนนั้นว่าอะเดี๋ยวจะอยู่ให้แต่ขอแค่3ปีนะพอพ้น3ปีแล้วอ่ะเขาขอกลับไปอยู่ที่มณฑลที่ชายแดนเหมือนเดิมเพราะว่าเขาอยากจะสงวนเวลาที่เขามีไว้เนี่ยที่เหลือไว้อ่ะเอาไว้ใช้ชีวิตกับเฉิงเซ่าชางนะคะซึ่งองค์ชาย3ที่เป็นจักรพรรดิที่กำลังสิ้นพระชนตอนนั้นก็ให้สัญญาก็คือตกลงแล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเป็นพินัยกรรมนะคะเรียกว่าราชโองการด้วยได้ไหมคือเป็นพินัยกรรมของจักรพรรดินั่นแหละค่ะมอบแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะคะจากนั้นพอครบ3ปีแล้วเนี่ยฮ่องเต้ใหม่อะค่ะฮ่องเต้ใหม่ๆเรียกว่าอะไรดี <laughs> ฮ่องเต้ที่เป็นหลานนะคะหลานของหลิงปู้อีเนี่ยก็ไม่อยากที่จะให้อากูไม่อยากให้หลิงปู้อีออกไปเลยนะคะก็พยายามที่จะแบบว่าดึงไว้ขอให้อยู่ที่เมืองหลวงแต่อย่างไรก็ตามคราวนี้ได้ออกค่ะเพราะว่า ชราแล้วนะคะแล้วหลิงปู้อีเขาก็อยากจะสงวนเวลาไว้ให้กับเฉิงเซ่าชางนะคะนี่ก็เป็นความสวีทในตอนที่มีอายุสูงกันมากแล้วอีกนะคะเพราะฉะนั้นโอ้โหเรื่องนี้เป็นความรักที่โรแมนติกนะคะแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่แปลกแหวกแนวที่พวกเราชอบนะคะคือเรามันน่าจะมีเฉพาะในโลกนิยายเท่านั้นนะคะสำหรับพระเอกที่ร้ายขนาดนี้แต่ว่าคือแบ็คดีมากๆแล้วก็มีอำนาจมีอิทธิพลคับแคว้นขนาดนี้นะคะ <laughs> ทำอะไรนะคะอะไรที่เป็นความผิดคือเขาทำไปก่อนแล้วค่อยยื่นหลักฐานทีหลังเพื่อที่จะมาแสดงว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คือหาได้ยากสำหรับพระเอกในแนวแบบนี้นะคะดูเหมือนจะแบดแบดแต่ว่า มีอิทธิพลมากเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาทำก็กลายเป็นสิ่งที่ดีไปได้นะคะ ส่วนนิยายเรื่องอื่นๆ หรือว่าละครเรื่องอื่นๆ ส่วนใหญ่แล้วถ้าพระเอกร้ายหรือว่า ทำการมาเลวขนาดนี้คือฆ่าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะตายตอนจบนะคะ คือมันจะเป็นอีกแนวหนึ่ง แต่ว่าสำหรับหลิงปู้อีนะคะสำหรับนิยายเรื่องนี้จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แต่หวานขอเน้นนิดนึงนะคะ ว่าในนิยายต้นฉบับเนี่ยเราจะมองเห็นภาพหลิงปู้อีไม่ชัดเท่ากับที่เราดูน้องอูเหลยหรือว่าอูเล่ยของแอดวานที่แสดงอยู่หน้าจอณตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่าเวอร์ชันละครเนี่ยถ่ายทอดความเป็นหลิงปู้อีได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนในเวอร์ชันนิยายนั้นนะคะ ต้องให้เธอค่ะ ให้นางเอกนะคะ เฉิงเซ่าชางเป็นอะไรที่พวกเราจะเห็นภาพได้ชัดมากๆเลยค่ะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวหวานจะพาไปต่อในประเด็นที่ยังเหลือ แล้วก็เราก็จะไปมองดูกันว่าละครมันเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูละคร แล้วก็มีความคิดเห็นเป็นประการใดนะคะ ก็ลงไว้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ